คลิปนี้จะเป็น random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ข้อความจากคนที่อยากมาเจอหน้าคุณเป็นยังไง มาดูกันค่ะ ข้อความจากคนที่อยากมาเจอหน้าคุณเนาะ ใช้สองสำรับนี้นะคะมาดูใบแรก I just want you to be happy นะคะ ความสุขของคุณก็คือความสุขของเขาเนาะ เขาอยากให้คุณนะคะ มีความสุขนะคะ หรือต่อให้เขาไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้อะบางคนนะคะ คิดว่าตัวเองอาจจะไม่มีกำลังที่ทำให้คุณมีความสุข เขาก็อยากเห็นคุณมีความสุขต่อให้ไม่มีเขาก็ตามนะคะ I'll be back to love you again นะคะ ฉันจะกลับมาหาเธอเพื่อให้ได้ความรักจากเธออีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นคนที่ห่างเหินกันไปแล้ว หรือว่าก็เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี่แหละนะคะ เขาหายไปไม่นานหรอก เดี๋ยวเขาก็มา ก็เหมือนว่าเขาก็ยังมีคุณในใจนะคะ I was reminded your scent recently ก็คือเหมือนรู้สึกว่าได้กลิ่นอายของคุณที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขาหรืออีกในหนึ่งก็คือคุณอาจจะมีแบบกลิ่นแชมพู กลิ่นแป้งเด็ก กลิ่นน้ำหอมเฉพาะตัวค่ะ แล้วบางทีเขาอาจจะแบบว่าเหมือนแบบพอไปได้กลิ่นแล้ว อย่างเงี้ย ที่คล้ายๆก็แบบนึกถึงคุณ Our hearts, minds, and souls are always connect. Wherever we both are, no one knows, just only us who knows. เขาบอกว่าใจนะคะ จิตวิญญาณของเราเนี่ยมันนะคะ หรือแม้กระทั่งความคิดต่างๆเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยมันคือมันหลอมรวมเข้าด้วยกันเสมอ ถึงแม้ว่าบางคนบางกรณีแบบอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบกายห่างอุ้ยไม่ <laughs> นะคะ แต่ใจอ่ะมันถูกเชื่อมโยงเข้าหากันอยู่เสมอนะคะ ตัวไกลแต่ใจอาจจะใกล้อย่างเงี้ย I miss the feel of you next to me เขาบอกว่าเขาคิดถึงความรู้สึกที่ได้มีคุณอยู่ข้างกายนะคะ ตอนนี้บางคนก็อาจจะไม่ได้เจอกันหรือแบบห่างกันไม่ระยะทางหรือความรู้สึกหรือว่าต่างคนก็อาจจะมีภาระหน้าที่ที่แบบว่าไปจัดการเรื่องราวของตัวเองอะเนาะ Don't worry my dear, you're always perfect for me. เขาบอกว่าที่เราไม่ต้องกังวลเธอ perfect มากสำหรับฉัน ก็คือบางคนบางกรณีเนาะอาจจะคิดว่าเต้งช่วงนี้เขาบวมไปปะเต้งช่วงนี้เขาแห้งไปไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเธอไม่ต้องกังวล เธอที่เป็นเธอ perfect อยู่แล้วนะจ๊ะ I don't think I can take your reaction right now. โอเค มันมีสองประเด็นหนึ่งถ้าเกิดว่า เขาทำอะไรไม่น่ารักเนาะ แล้วเกิดคุณมีปฏิกิริยาที่แบบว่าคุณไม่โอเคกับเขาเนี่ย แบบ ไม่ต้องการเขาละ ไม่ไหวละ ฉันไม่ไหวจะเคลียร์ นะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับมันได้ไหม หรือสองอีกในหนึ่ง ถ้าตอนนี้คุณอาจจะแบบว่า demand นะคะ ต้องการความสัมพันธ์อะไรที่แบบว่า ทำให้ฉันเห็นสิทำให้อะไรที่มันเป็นรูปธรรมสิอะไรเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะรับมือไหวไหมหรือว่าเขาจะทำมันได้หรือเปล่านะกำลังของเขาในตอนนี้ค่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมนะคะเขาอะ Take a look at my face. There's no price I won't pay to say this word to you. เขาบอกว่ามองมองหน้าฉันสิมองมองมาฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วที่จะเอ่ยคำนี้กับเธอนะอาจจะเป็นการสารภาพความรู้สึกทั้งหมดที่มี คืออาจจะแบบว่าถ้าไม่พูดสิ่งที่จะเสียไป อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ค่ะ ที่เขาจะต้องเสียคุณไปจากความสัมพันธ์นี้ It really was me, not you. ไม่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะเกิดเคสอะไรก็ตามนะคะ มีวันที่ดีบ้าง วันที่ไม่น่ารักบ้าง อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามันเป็นที่เขาทั้งหมด มันไม่ได้เป็นที่คุณเลยนะคะ หรือต่อให้มีเรื่องราวต่างๆเขาก็ไม่ได้โทษคุณเลยนะคะอาจจะแบบว่าโทษตัวเองก็ได้ เพราะฉันเองแหละ ฉะนั้นถ้าบางเคสบางกรณีเนาะเขารู้แล้วแหละว่าเขาเป็นคนที่เป็นต้นเหตุ ไม่ต้องไปด่าเยอะสำนึกผิดไม่ได้ <laughs> นะคะ Please forgive me. I know I made a big mistake. เขาบอกว่าที่รักอภัยให้ฉันด้วย ฉันรู้ว่าฉันทำผิดเมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่เดียวไม่ต้องไปด่าเยอะสำนึกผิดไม่ทันรู้แล้ว พูดทีเดียวจบนะคะ บางคนก็ขุดอยู่นั่นแหละ เธอเพราะเธอสิเพราะเธอสิเพราะเธอสิไม่ต้องด่าเยอะ จะไปตอกย้ำความผิดพลาดเขาอยู่ทำไม รู้อยู่แล้ว ยิ่งกดลงไปอ่ะ <laughs> เขายิ่งฟื้นยาก I'm sorry I couldn't follow through with my promise. เขาบอกว่าขอโทษนะ ที่รักษาสัญญาที่ให้ไว้คุณไม่ได้ เออขอโทษมาเต็ม เนาะอย่าด่าเยอะนะ บอกไว้ก่อนสำนึกผิดไม่ทัน You still hold the key to my heart. แต่จริงๆ เขาคนนี้หรือเธอคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ปิดใจนะ ไม่ค่อยได้เปิดให้ใครง่าย แต่คุณ คุณ คุณ คุณเท่านั้นที่เข้าถึงใจเขานะคะอ่ะขอให้แนะนำสักใบ ตอนเนี้ยค่ะนะคะ บางคนบางกรณีนี่ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่เหมือนเดิมมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วหรืออะไรก็ตามแต่ให้เรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงอะค่ะมันเกิดขึ้นอยู่แล้วในชีวิตของเรานะคะ อาจจะต้องฝึกรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันมีการเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็ปล่อยมันไปก่อนนะคะ แล้วตัวเราเองน่ะถ้าเกิดว่าเราในอดีตอาจจะแบบเป็นอยู่ในโหมดเวอร์ชันที่บางทีมันก็ไม่ได้แบบว่าโอเคสักเท่าไหร่เนี่ยช่วงนี้นะคะเราอาจจะหันมาปรับนะคะจูนตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตามุมมองความคิด mindset ต่างๆก่อนนะคะไม่ต้องไปพยายามเพื่อที่จะเปลี่ยนความแปลงความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่ามันสะดุดนะคะแล้วก็ถึงเวลาที่มันจะใช่มันจะใช่เองนะคะหันมาโฟกัสนะคะในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะเราจะต้องเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะในทุกๆวันเนาะโอเคค่ะนะคะขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย